ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไหมใหม่ใหม่ รายการที่จะชวนคุณไปค้นหามุมมองใหม่ ๆ ของไหมไทย ผ่านสายตาคนรุ่นใหม่แบบไม่จำเจ วันนี้เรามีคำแนะนำสำหรับมือใหม่หัดซื้อผ้าไหม 5 เรื่องต้องรู้ก่อนซื้อผ้าไหม ผ้าไหมไทยไม่ใช่แค่ผ้าสวยๆ แต่คือเรื่องราว วัฒนธรรม และภูมิปัญญาที่ซ่อนอยู่ในเส้นใย รู้ไหมคะว่า ผ้าไหมที่เราซื้อตามตลาด หรือแม้แต่ห้างบางแห่ง อาจไม่ใช่ไหมแท้อย่างที่คิด ก่อนจะควักกระเป๋าจ่าย อยากให้รู้ 5 เรื่องนี้ก่อนค่ะ เพื่อให้ได้ผ้าไหมที่ดีมีคุณภาพและเป็นผ้าไหมแท้ 1. วิธีดูว่าผืนไหนไหมแท้ ผืนไหนไหมเทียม ไหมแท้จะให้สัมผัสที่นุ่มลื่นแบบมีชีวิต ไม่แข็งกระด้าง หรือเย็นมือจนเกินไป เนื้อผ้าไม่สม่ำเสมอ 100% เพราะทอมือ ในขณะที่ไหมปลอมมักจะลื่นแบบแห้งๆ เย็นๆ คล้ายพลาสติก และผิวเรียบเกินจริง สามารถทดสอบเบื้องต้นด้วยการนำเศษไหมไปทำการเผาด้วยไฟ ไหมแท้เมื่อเผาจะมีกลิ่นเหมือนเผาผม ส่วนไหมเทียมจะมีกลิ่นไหม้แบบพลาสติก 2. มั่นใจได้ว่าไหมแท้แน่นอน แค่ดูสัญลักษณ์ที่ปลายผืนผ้าว่ามีตานกยูงหรือไม่ ตานกยูงพระราชทานเป็นเครื่องหมายการันตีผ้าไหมไทย โดยกรมหม่อนไหมเป็นผู้ควบคุมมาตรฐานให้ได้ตามมาตรฐานนกยูง 3. ผ้าไหมไทยใส่ได้ทุกวัน สวยเก๋ ลายและสีไม่ซ้ำใคร ไม่จำเป็นต้องเป็นลายขึงๆ เท่านั้น ผ้าไหมสามารถแมทช์กับดีไซน์ทันสมัยให้ใส่ได้จริงในชีวิตประจำวัน 4. ไม่จริงที่ผ้าไหมดูแลยาก ผ้าไหมเป็นเส้นใยที่มาจากธรรมชาติ ลักษณะคล้ายเส้นผมของเรา เพราะฉะนั้นการดูแลไม่ยุ่งยากเลย เหมือนเราดูแลเส้นผม สามารถซักได้เองโดยน้ำสบู่ แชมพู หรือน้ำยาซักผ้าที่มีฤทธิ์เป็นกลาง แล้วนำมาตากในที่ร่ม ที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก จะช่วยทำให้ผ้าไหมเงางามและคงคุณภาพ 5. ผ้าไหมมีหลายประเภท มีทั้งผ้าไหมที่เนื้อหนา ผ้าไหมเนื้อบาง ที่ให้สัมผัสเบา ละมุน ผ้าไหมที่ผสมเส้นใยอื่นที่ให้ความแตกต่างกันไปตามเส้นใยนั้นๆ เลือกหาซื้อได้ตามความต้องการและการใช้งาน เพราะไหมไทยไม่ใช่แค่เรื่องผ้า แต่คือเรื่องของคุณค่า การรู้เท่าทันผ้าไหมเป็นอีกหนึ่งวิธีปกป้องตัวเอง และสนับสนุนช่างฝีมือไทยอย่างแท้จริง ลองใช้ทั้ง 5 วิธีนี้ในการเลือกซื้อผ้าไหมครั้งต่อไป แล้วคุณจะดูเป็นโดยไม่ต้องเดาไปเรื่อย ฝากติดตามรายการไหมใหม่ใหม่ รายการที่จะพาคุณไปค้นหาความเป็นไปได้ใหม่ๆ ให้กับไหมไทย มุมมองใหม่ๆ ของไหมไทย ไหมใหม่ใหม่